ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนเกษตรและกับพี่น้องทางช่อง น้องหญิงแอนกอบโชคครับมื้อนี้มี งัวมานำเสนอนะครับ เป็นอ่างัวไทยกลางงัวบ้านเฮานี่แหละครับ อ่า จะเป็นงัวแม่งัวแม่ตัวนี้นี่ท้องมา ที่เห็นในรูปนะครับงัวแม่นี่ ท้องที่สองแล้วครับ ตอนนี้ท้องได้สามเดือนแล้วครับ ผสมติดแล้ว ส่วนอีกตัวหนึ่งฝั่งหนึ่งข้างในน่ะจะเป็นงัวเถือกครับผมสามารถเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ได้ มื้อนี้เราจะมาเปิดราคากันครับ ให้เบิ่งออเดิร์ฟก่อนนะครับสองตัว นะครับ ตัวแม่ตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ ในราคานะครับ เปิดอยู่ที่สองตัว เจ็ดหมื่นบาท เจ็ดหมื่นบาทนะครับ แล้วก็สามารถโทรติดต่อสอบถามซื้อขายได้ ในเบอร์ด้านล่างนะครับ เบอร์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นถามเข้ามาได้ หรือว่าติดตามช่องไว้ครับ เพื่อคลิปหน้าจะถ่ายลงให้เบิ่งเต็มรูปแบบนะครับสำหรับสายพันธุ์งัว เลี้ยงง่ายครับนี่เป็นท้องเทื่อที่สองของเพิ่นแหละครับ มื้อนี้บ่ได้เอาใบมาให้เบิ่งนะครับท้องเทื่อที่สอง สำหรับงัวแม่นี่ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ อันนี้เปิดให้เลยครับสองตัวเจ็ดหมื่นบาทจังไดก็ ติดต่อสอบถามมาได้ตามเบอร์ใต้ล่างคลิปครับ นี่เบิ่งครับออกบทบ่ครับ เบิ่งเข่าได้หรอครับ เข่ากับ ใบหูนะครับ ขอบดำ สามารถเอาไปพัฒนาได้ครับ ถ้าเรามีงัวแม่นี่บ่ยากครับสิเอา อ่าสายพันธุ์บราห์มันแดงอ่าหรือว่างัวหูงัวหยังก็ได้ที่เฮามักนะครับ เอามาพัฒนาสายพันธุ์ครับ เอามาผสม งามคือเก่าครับ ผมว่าจะมีงัวแม่ก็ถือว่าโอเคละอยากได้งัวเถือกก็หามาใส่ครับ ครับก็นำเสนอเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม จะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ